ทองคำถือเป็นสินทรัพย์ที่ได้รับความนิยมจากนักลงทุนอย่างแพร่หลาย ซึ่งนอกจากทองคำจะสามารถเป็นสินทรัพย์ลงทุนหลักในพอร์ตลงทุนแล้ว ยังเป็นทางเลือกการลงทุนในสินทรัพย์อื่นเพื่อกระจายความเสี่ยงด้วย เนื่องจากทองคำเป็นสินทรัพย์มั่นคงไม่เสื่อมค่าไปตามกาลเวลา ขณะเดียวกันทองคำมีรูปแบบการลงทุนที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นทองคำแท่ง กองทุนรวมทองคำ กองทุนรวม ETF ทองคำ Gold ETF สัญญาซื้อขายทองคำล่วงหน้า Gold Future และยิ่งมีเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามา ช่วยให้นักลงทุนเข้าถึงและรับรู้ข้อมูลข่าวสารการลงทุนทองคำได้ง่าย สะดวกรวดเร็ว สามารถลงทุนได้ทุกที่ทุกเวลาและปลอดภัย จึงเปิดโอกาสให้สร้างผลตอบแทนได้ทั้งระยะสั้นและระยะยาว และด้วยความที่ทองคำมีลักษณะเป็นทั้งสินค้าอุปโภคบริโภค และสินทรัพย์เพื่อการลงทุนหมายความว่าสามารถกระจายความเสี่ยงได้อย่างมีประสิทธิภาพในช่วงเวลาที่เกิดความวุ่นวายทางเศรษฐกิจ ในขณะเดียวกันก็ได้รับประโยชน์จากความต้องการเครื่องประดับที่เพิ่มสูงขึ้นในช่วงที่เศรษฐกิจเติบโต ทองคำเป็นสินทรัพย์ลงทุนที่ได้รับการพิสูจน์มาแล้วอย่างยาวนาน และได้รับการยอมรับในระดับสากลว่าเป็นแหล่งสะสมความมั่งคั่ง โดยเฉพาะในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจทองคำให้ผลตอบแทนเป็นบวก 3 เหตุผลหลักที่ควรลงทุนทองคำ เนื่องจากผลตอบแทนระยะยาวสามารถเอาชนะเงินเฟ้อได้ มีความปลอดภัยหากลงทุนในช่วงวิกฤต อีกทั้งมีสภาพคล่องสูงและมีรูปแบบการลงทุนที่หลากหลาย เพราะทองคำเป็นสินทรัพย์ที่มีราคาสูงและเป็นที่ต้องการตลอดเวลา ราคาทองคำขยับขึ้นตามอัตราเงินเฟ้อเพิ่ม ทองคำให้ผลตอบแทนของการลงทุนที่สูงคุ้มค่า เป็นสินทรัพย์ที่ทั่วโลกยอมรับมีความเป็นสากล